คือฝันครับหลวงปู่ให้เอาปลานะครับ เอาปลามาสี่ตัวนะครับ เป็นปลาดุกนะ ปลามาสี่ตัวแล้วให้ไปปล่อยตัวหนึ่งนะครับ ให้ไปปล่อยตัวหนึ่งอีก อ่าสามตัวนี้ให้เอาไป ขังไว้ก่อน นะครับ เอาไปขังไว้ก่อน ก็เลย ว่าทำไมไม่ปล่อยพร้อมกันหลวงปู่ว่าเต คอมเทเวีย เตคอมเทเวียก็หมายถึงว่าไม่ไม่ให้ทำมัน นะครับ แต่อีกตัวหนึ่งเอาไปปล่อยนะครับ แล้วก็ให้เหลือ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เดินทางมาหาอาจารย์สมเพชร ทราบข่าวว่าอาจารย์สมเพชร หลวงปู่เข้าฝันให้เลขปริศนาอีกแล้วนะครับ เม็ดเดียวหางเดียวงวดนี้นะครับ ชัดเจนมากเลยนะครับ ให้ เอฟ ซี ช่วยตีเลขเอากับอาจารย์สมเพชรศิษย์เอกหลวงปู่สวงนะครับ ท่านได้เลขอีกแล้วได้เลขปริศนานะครับ ตั้งแต่ถ่ายมายังไม่หลุดนะครับ งวดนี้ก็ให้ได้อีกแล้วนะครับ งวดนี้น่าจะชัดเจน ตีปริศนากับอาจารย์สมเพชรนะครับสองตัวสามตัว เรามาฟังเลขอาจารย์สมเพชรไปพร้อมพร้อมกันนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจกดติดตามด้วยนะครับ ตามไปฟังเลยครับผม
ก็เลยทำให้บางท่านก็อาจจะ ยังไม่ได้ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควรนะครับ ก็หลวงปู่พยายามที่จะให้นะครับ แต่ว่าเรายังไม่มีวาสนา ครับ วันนั้นก็หลวงปู่ให้ สามศูนย์เก้าเนาะ แล้วก็ให้ หกแปดเก้า ก็เลย มีคนได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ วันนี้ หลวงปู่ก็มาให้เป็นปริศนาอีกแล้วนะครับ
เป็นฝันหรือยังไงอาจารย์
คือไว้ตัวหนึ่ง นะครับ ผมก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะทำไมหลวงปู่จึงให้เอาขังไว้สามตัว แล้วอีก ตัวหนึ่งเอาไปปล่อยนะครับ เป็นปลาดุกนะครับ เป็นปลาดุก ก็อันนี้ก็เป็นปริศนานะครับ ของหลวงปู่ก็มักจะเป็นเช่นนี้นะครับ ถ้าหากว่าเรา มีวาสนานะครับ ก็คงจะ ตีได้ แต่ในส่วนของผมแล้วผมก็ยังคิดอยู่ว่าเอ ปลาให้มาสี่ตัวเนี่ย มันก็ต้องเป็น อ่าตรงๆอยู่แล้วนะฮะปลานะครับ
สี่ตัวอ๋อ
ครับ นะ แล้วก็ ผมก็ตีไว้นะครับว่าน่าจะเป็น แปด สี่หนึ่งนะครับ แปดสี่หนึ่ง ส่วนตัวอื่นนี่ผมยังไม่เห็นนะครับ
น่าจะแปลง่ายกว่าชุดก่อนมั้งปริศนาชุดนี้เนาะ
ครับน่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ
ขออาจารย์ขอโชว์ให้
อืม
เอฟ ซี ได้ชมนิดนึงนะครับเป็นแนวทางเด้อ
ครับนี่ผมผมก็ตีไว้อย่างนี้นะครับผมตีไว้แล้วอย่างนี้นะครับ
ตีไว้แล้วก็ ครับ
ครับ
เงินนี้ไม่เยอะด้วยนะครับปริศนาชุดนี้น่าจะ เพราะว่าหลวงปู่รู้ว่าน่าจะปึกหลายแต่ละตีเลขไม่ค่อยออก
ครับ
<laughs> ตอนนี้
ตีเลขไม่ค่อยออกกันนะครับ ก็ก็สงสารนะครับ หลวงปู่สงสารทุกคนมากนะครับ เวลาลงมาทีไรก็ร้องไห้ ว่าเอ๊ะ กีนางอ้อยสะได นางยัวสะไดอ้อยโกนอ้อยเจ้าโฮบอ้อยยัวสะไดอ้อยโกนอ้อยเจ้า อ่าจำโกนจำเจ้านะ ก็ พอดีมันมีคน ถือปลามาพอดีเลย หลวงปู่ก็เลยขอเขานะครับสี่ตัวเขาให้มานะครับ แล้วก็หลวงปู่ให้ไปปล่อยตัวหนึ่งและอีกสามตัวนี้เอาไปขังไว้นะครับ ผมก็ยังสงสัยอยู่ นะครับ
ได้มาสี่ตัวแล้วก็ปล่อยไปตัวหนึ่ง
ครับ
นี่
อีกตัวหนึ่งนี้ให้ไปขังไว้ครับ
ก็เลยนี่แหละปริศนานี้ยังยากอีกตรงนี้
ครับก็ผมก็ตีตรงๆเลยนะ <laughs> ตีตรงๆเป็นอย่างนี้นะครับ
เดี๋ยวว่า เอฟ ซี จะตีเป็นอย่างอื่นก็แล้วแต่เลยเนาะ
เอ่อครับผม ก็คง เอ่อน่าจะผมนะผมคิดก็คิด คิดเอาเองนะครับ ว่าไอ้สามตัวเนี่ยมันน่าจะจะอยู่แล้วล่ะครับ ส่วนหลวงปู่ก็เป็นแปดเป็นเก้านี่ครับ ผมก็คงน่าจะตีได้แค่นี้นะครับ
อ๋อ
ตีได้ตามนี้นะครับ ครับ
อ๋อก็มีสามเก้าด้วยเนาะ
ครับผม
สามเก้ามาจากไงอาจารย์
ก็หลวงปู่ไงครับ หลวงปู่ก็เป็น
ปูเป็นเก้าแล้วปู
ครับหลวงปู่เป็นเก้าอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ท่านให้ไปขังไว้สามตัวก็น่าจะมาอย่างนี้นะครับ
ใช่ ครับ อ๋อก็มาจากสามเก้ามากับปู่อ๋อ
<laughs> ครับ ครับผม
ลองดูนะครับ
อ่า <coughs>
ก็งวดนี้ก็อยากให้ เอฟ ซี รวยๆทุกคนทุกท่านนะ
อยากให้ได้ครับ อยากให้ได้ทุกคนเลยนะครับ
อาจารย์ก็ยังคิดถึง เอฟ ซีที่
อืม
เคยอาบน้ำมนต์ให้นะครับหลังจากบวงสรวงแล้วเป็นไงบ้างอาจารย์ครับเรา
ก็มีคนมาครับไปก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่เคยอาบน้ำมนต์ ก็มาอาบน้ำนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ผมก็ทำพิธีอยู่ที่บ้าน แต่เอาน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่มาที่นี่นะครับ มาผสม อ่าเป็น อ่าก็มาอาบอยู่ที่นี่นะครับ ที่นี่ก็เป็นน้ำบ่อนะฮะเป็นว่าบ่อนี้เป็นบ่อขุดเอา เป็นบ่อที่ชาวบ้านขุดแล้วก็บ่อก็ไม่แห้งแล้วก็ไม่ได้ใช้น้ำประปาใช้เป็นน้ำบ่อ ก็ตลอดทั้งแล้งทั้งพรรษานี่แหละครับ ก็ใช้บ่อตัวนี้ นะครับ แต่ไม่แห้งนะครับ ตลอดเลย แล้วก็เอาน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ที่บ่อน้ำมนต์ที่วัดป่าพลานเพชรมาผสมที่นี่นะครับ มาเทลงบ่อแล้วก็อาบน้ำให้กับทุกคนนะครับ ก็หลายคนนะครับที่เจ็บไข้ได้ป่วยมา ต้องคุณผีคุณคนเวทมนต์กลคาถาที่เขากระทำมาทำให้เจ็บให้ป่วยไปรักษาไม่หายก็มา อาบน้ำนะครับ มาทำพิธีก็หายกันเยอะนะครับ ก็ที่ที่เท่าที่ผมมาอยู่นี่ก็ก็หลายท่านนะครับ มากันทุกวัน วันนี้ก็มีนะครับ วันนี้ก็ยังรออาบน้ำกันอยู่ครับ
อยู่ข้างล่างมีอยู่เนาะ
อยู่ข้างล่างครับ หากว่า ใครมาก็อาบกันที่นี่เลยนะครับ ก็ยังทำประกอบพิธีเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับอยู่ที่วัดนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาที่รอคอยให้มาทำพิธีให้ก็เมื่อรู้ข่าวก็ออกมามาตามอยู่ที่บ้านนะครับ บ้านเลขที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ บ้านทำนบหมู่ที่สอง ตำบลห้วยตะมอน อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผมก็ทำทุกวัน ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ยังติดตามแล้วก็ยังไม่ลืมนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะอยู่ในสภาพนี้ก็ยังถือขาวนุ่งขาวห่มขาวอยู่นะครับ ยังเดินตามรอยหลวงปู่ครับ แต่ก็หลายท่านก็ได้ให้ไปเปิดภูมิบ้างนะครับ ที่จะขายที่ขายทางนะครับ ขายมาหลายปีขายไม่ได้ ก็ให้ไปเปิดภูมิในที่ที่จะขาย ก็บางคนก็มีคนติดต่อเข้ามาซื้อขายกันได้แล้วบ้าง แล้วก็หลายท่านนะครับ อย่างเช่นคุณโยมที่อยู่นครสวรรค์นี่ก็ตั้งท่าขายมาหลายปีนะครับ แต่ไม่มีใครไปดู พอหลังจากที่เปิดภูมิแล้ว ก็มีคนไปถามไปไถ่นะครับ ไปติดต่อซื้อขายกัน เซ็นทำสัญญากัน แต่ยังไม่ได้วาง ยังไม่ได้โอนกันนะครับ แต่ก็แล้วก็บอกว่าประสบผลสำเร็จดีนะครับ แล้วก็ก็ทางกรุงเทพที่ผมไปวันนั้น ก็ทำพิธีให้ ก็ตอนนี้ก็มีการติดต่อเข้ามาซื้อขายกัน แล้วก็วางมัดจงมัดจำกันแล้ว ทำสัญญงสัญญากันแล้วก็ก็ดีใจนะครับ ก็ที่ทุกคนที่รอคอย แล้วก็ได้ประสบผลสำเร็จดังความปรารถนา วันนี้ก็กลับมาอยู่ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ยังรับหน้าที่ช่วยเหลือผู้คนเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็สะดวกนิดนึงก็คือว่าตอนนี้มันเราไปไหนมาไหนง่าย ไม่เหมือนกับที่เราอยู่เป็นพระสงฆ์นะครับ ก็จะมีขอบเขตจำกัด ก็เลยทำให้ไม่ค่อยได้ไปเยี่ยมลูกศิษย์ลูกหาในพื้นที่ต่างๆนะครับ มีแต่ลูกศิษย์ลูกหามาหาที่วัด แต่พอมาอยู่ในสภาพนี้เราก็สามารถเดินทางไปเยี่ยมลูกศิษย์ลูกหาได้ในต่างที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพ เป็นชล เป็นระยอง ปราจีนบุรี สระบุรีนะครับ แถวแถวบุรีรัมย์ ศรีสะเกษนะครับ ก็ไปกัน ครับก็ตรงไหนที่ติดขัดครับก็ไป ที่ลูกศิษย์ลูกหาโทรมาขอความช่วยเหลือก็ไปได้ ตอนนี้ไม่ไม่ไม่ติดขัดนะครับส่วนว่าลูกศิษย์ลูกหาท่านใดที่จะสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา เสริมดวงเสริมบารมีอาบน้ำพระพุทธมนต์ นะครับหลวงปู่ก็อนุญาตให้ทำได้นะครับ แล้วก็ต้องขออภัยนะครับแต่ตอนนี้สิ่งที่เห็นหน้าตาของผมในวันนี้ก็คือ อ่าหนวดเครา นะครับ
มีคนถามอาจารย์จะได้กลับไป อยู่แบบผ้าเหลืองนานไหมครับอาจารย์หรือว่า รอสักระยะหนึ่งยังไม่มีกำหนดใช่ตรงนี้
คือ อ่าในเรื่องของการ บวชผม ผมตั้งใจไว้ว่าผมจะต้องบวชแน่นอน แล้วผมก็มั่นใจว่าผมจะได้บวช แต่หากว่าในเวลานี้นี่หลวงปู่ ไม่ให้ผมโกนหนวด
อ๋อ
นะครับไม่ให้ผมโกนหนวดให้ผมไว้หนวดไว้เครานะครับแล้วก็เลยผมก็ยังสงสัยอยู่ว่าหลวงปู่จะขีดลิขิตชีวิตผมไปยังไง นะก็ยังไว้หนวดไว้เคราอยู่
เป็นปู่ฤาษี